เพื่อนๆท่านผู้ชมคะวันนี้กุลธิดาก็จะมาชิมหม่อนสดๆที่ต้นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
หม่อนกุลธิดาดกมากๆเลยนะคะ เป็นหม่อนไทยเชียงใหม่60นะคะ กุลธิดาปลูกกินเองนะคะ ปลูกอยู่ที่กรุงเทพค่ะ มีอยู่1ต้นนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังสุกแดงส้มๆนะคะ นี่ก็ลูกที่สุกเข้มๆแล้ว กุลธิดาก็จะเก็บนะคะ เดี๋ยวเขาจะร่วงทิ้งก่อนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ต้องเก็บได้เลยนะคะ ลูกไหนที่ออกแดงเข้มๆค้ำๆหน่อยเนาะค่ะ สวยกำลังสุกเลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ หม่อนกุลธิดาสวยงามมากเลยค่ะ นี่เก็บได้เลยนะคะ ลูกนี้ค่ะ ลูกโตๆผลโตๆเลยเนาะค่ะ มาเก็บหม่อนกับกุลธิดานะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ ปลูกหม่อนไว้กินเองนะคะ กุลธิดาก็ปลูกมาเป็น10ปีแล้วเนาะค่ะ ต้นนี้เนาะค่ะ
รถซ้ำ
นี่เลยค่ะ ชอบทานชอบกินเนาะค่ะ เก็บหม่อนอย่างมีความสุขเลยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะหม่อนไทย หม่อนในป่าปูนนะคะ มีความสุขกับการชื่นชมผลงานของตัวเองค่ะ เพื่อนๆเป็นเหมือนกุลธิดาไหมคะ อันไหนที่เราได้ทำเองดูแลเขาเองเห็นเขาแบบว่าเจริญเติบโตงอกงามมีผลผลิตแบบนี้เนาะค่ะ มีความสุขเนาะค่ะ